สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่ 24 เดือน 4 นะครับผมนะสำหรับเมื่อวานนะครับเราก็วิเคราะห์บอลคู่อาร์เซนอลนะครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับก็จบสกอร์ไปเอเวอร์ตันนะครับชนะอาร์เซนอลไป1-0นะครับใครที่ไปอาร์เซนอลตามสูตรเมื่อวานก็โดนแดกนะครับผมนะส่วนใครที่ไปต่ำเต็มเวลานะครับผมนะก็ได้รับเงินกันไปเต็มๆนะครับผมไม่ว่าจะต่ำแรกหรือว่าต่ำเต็มก็ได้รับเงินนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์บอลนะครับคู่เวสต์แฮมนะครับพบกับเชลซีนะครับในพรีเมียร์ลีกเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเวสต์แฮมกันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดเวสต์แฮมนะครับทำได้2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับ ส่วนของเชลซีนะครับทำได้1 2 3 4 5 6 7 ทำได้7ประตูนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับอันดับกับคะแนนครับเชลซีนะครับอยู่อันดับ4คะแนน55นะครับอันดับ4คะแนน55นะครับ เวสต์แฮมอันดับ5คะแนน55นะครับ อันดับ5คะแนน55คะแนนเท่ากันเลยนะครับต่างกันที่อันดับแค่นั้นเอง โอเคครับต่อไปเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเว็บนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะเชลซีก็เปิดออกมาต่อที่ ครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ส่งต่ำนะครับ 2.5 ลูกนะครับ ทีมเจ้าบ้านเป็นทีมรองนะครับเชลซีเป็นทีมต่อนะครับต่อครึ่งควบลูกแล้วก็ส่งต่ำ 2.5 นะครับกดวิเคราะห์เลย ผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็บอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 71% นะครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับจะเป็นทางของ เจ้าบ้านนะครับเวสต์แฮมนะครับมีอยู่ 50% นะครับส่วนเชลซีทีมเยือนมีแค่ 41% นะครับก็ค่อนข้างที่จะห่างกันอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับทั้ง2ทีมนี้จากแมตช์ล่าสุดนะครับสถิติที่เคยเจอกันนะครับผมเชลซีก็ชนะในบ้านไป3-0นะครับแล้วก็แมตช์รองลงมานะครับผมในบ้านเวสต์แฮมก็ชนะเชลซีไป3-2เหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันมากนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เรียกได้ว่าบ้านใครใครก็ชนะนะครับผมนะมาดูฟอร์มที่เคยผ่านมากันหน่อยนะครับฟอร์มของเชลซีค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับมี ชนะมาในแมตช์ล่าสุดนะครับผมเวสต์แฮมก็เพิ่งแพ้มาในแมตช์ล่าสุดนะครับโอเคกลับมาที่สูตรของเราดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ผมมองว่านะครับให้เล่นไปที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมดีกว่านะครับผมว่าเล่นในบ้านไม่น่าจะแพ้นะครับให้ไปลองที่เวสต์แฮมน่าจะไหวนะครับผมนะอย่างน้อยก็น่าจะตีเสมอได้นะครับสำหรับเวสต์แฮมโอเคครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับผมว่าสูง 2.5 ผมว่าไม่ถึงนะครับถ้าสูง 2 ลูกผมว่าน่าเล่นอยู่ครับส่วนสูงแรกนะครับมีโอกาสนะครับใครจะเล่นบอลสดสูงแรกนะครับไปที่สูงแรกได้เลยนะครับ แล้วก็สูงเต็มผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เล่นลองไปที่เวสต์แฮมนะครับเจ้าบ้านนะครับผมนะผมว่าน่าจะเสมอได้นะครับผมนะโอเคใครที่ชอบการวิเคราะห์นะครับก็สามารถตามได้นะครับใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับใครอยากได้โปรแกรมนะครับทักมาที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับหรือว่าจะลิงก์เพจด้านล่างคลิปก็ได้นะครับผมมี2ช่องทางให้เลือกนะครับสูตรตัวนี้เป็นโปรแกรมที่วิเคราะห์ได้จริงๆนะครับใครอยากเอาไปใช้เองก็ทักมาได้นะครับผมไม่เสียตังค์นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับที่ไลฟ์สดไปก็ให้ไป3คู่นะครับก็เข้าไป2นะครับตายคู่เดียวนะครับเอาบวกนะครับผมนะก็ไปติดตามดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ